สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง DT แปดหนึ่งสาม Channel วันนี้ก็ จะมาบอกนะครับว่าถ้าจะสั่งต้นผมอย่างเงี้ย อ่า ผมทำไซส์นี้แล้วนะ แต่เป็นวิธีการคัดหน่อจากต้นจากต้นแม่เลยก็คือผมไม่ได้ผ่าหน่อ ผมทำสองวิธีแหละ แต่ตอนเนี้ย ไม่ทันครับ ไอเขาเรียกว่าผ่าหน่อที่ผมโค่นมันไม่ทันเลยต้องมาคัดหน่อ คัดหน่ออย่างเงี้ย ตอนนี้ยอดสั่งอยู่ที่ สองพัน ต้นแล้วก็คือ ถ้าท่านใดอยากได้นี่ก็คือต้องรอผมถึงเดือนกรกฎานะครับ ต้นเดือนกรกฎาประมาณนั้น ต้นเดือนถึงกลางเดือนกรกฎา ตอนนี้สั่งได้สั่งจองได้แต่ได้ในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการคัดหน่อนะครับสำหรับมือใหม่ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ผมมีก็คือ เสียม มีเดี๋ยวให้เฮียเฮียครับหยิบเสียมให้อันนึง เสียมแล้วก็ค้อน อันนี้คือ แบบเล็กนะครับ อ่า วิธีการดูหน่อก่อน ดูหน่อของผมนะ ผมจะเลือกที่ว่าใบแก่เต็มที่แล้วก็ แล้วก็มีสามใบขึ้นไป อ่า ส่วนถามว่าคัดยากคัดง่ายยังไงก็ ขั้นแรกเราเปิดดินออกก่อน เปิด เปิดหน้าดินออกก่อน แต่พยายามอย่าให้รากต้นแม่เขาเป็นอันตรายนะครับ เปิดให้รอบ เปิดให้รอบ เปิดรอบเสร็จลองโยกต้นดู ว่าไหลเข้าไปทางไหน เพราะต้นพวกนี้มันไม่ใช่ออกจากราก มันเป็นไหล ไหลแทงจากต้นแม่แล้วออกมา นี่ครับ พอหาเสร็จแล้วถามว่าเหล็กอย่างเงี้ยแทงคัดได้ไหมได้นะ แต่ว่าประสิทธิภาพคือมันจะทำให้ เอ โคนต้นอะช้ำ เลยเราต้องใช้วิธีแบบนิ่มๆกับเขาเนี่ยครับใช้นี้ ลองแทงดูก่อน ครั้งแรกเนี่ยผมจับเดี๋ยวให้ดู นะครับ อ่า ลองแทงดู แทงดู แทงให้รอบ บางทีก็จะโดนราก ใช่ไหมอ่า บางทีโดนราก บางทีก็จะโดนไหลเขาลองดู แทงฮะ แทงให้รอบก่อน นี่นะครับ เกือบหลุดแล้วอย่างเงี้ย นี่นะครับ วาง ลองวางดูก่อน อ่า สมมตินี่เจอไหลเขาแล้ว ปัก ลองปักก่อน ถ้าต้นโยกปุ๊บเนี่ยแสดงถูกไหลเขา นะครับ วิธีการก็คือตอก อืม โยกดู ถ้าต้นเริ่มไม่โยกแสดงว่าพ้นไหลแล้ว อ้าว หลุด นี่นะครับ ขั้นตอนนี้คือง่าย ง่ายมาก แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ใช้เสียมแทกแล้วขาดไปเลย ถ้าแทกขาดปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะช้ำ และน้ำมันจะออกเยอะแล้วมันจะนิ่ม จากนั้นตายง่าย เพราะว่ารากไอ้ต้นสละที่ผมคัดเนี่ยส่วนมากเนี่ยจะไม่มีรากอยู่แล้วนะ จะเป็นอย่างนี้ไปเลย อ่า พอเป็นอย่างนี้เสร็จเนี่ย ถามว่าเอาไปชำใส่ถุง ได้เลยไหม และชำเสร็จก็ขายได้เลยไหม ไม่ได้นะครับ หลายท่านบางสวนเนี่ย หลายสวนเลยที่มาถามผมนะแล้วว่า เฮ้ย ก็คัดอย่างเงี้ย คัดแบบผมเนี่ย แล้วทำไมชำแล้วตายหมด เพราะว่า วิธีการชำอ่ะแต่ละส่วนไม่เหมือนกันนะของผมเนี่ยจะเป็นโรงอบแรงดันถ้าไม่มีโรงอบแรงดัน คัดเสร็จชำเลย เสร็จทุกรายครับบอกได้เลย เอาประมาณสักสิบต้นเนี่ยผมให้รอดแค่ต้นเดียวอ่ะผมบอกงี้เลย อันนี้คือยากมากนะครับ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดูโรงอบแรงดันแล้วกัน เออเดี๋ยวผมลืมลืมบอกลืมบอก นี่ เดี๋ยวเหียมีกรรไกรไหมครับเหียขอกรรไกรนะครับอ่าครับ นี่ วิธีการก็คือถ้าตอนนี้คัดอ่ะตัดใบออกให้เยอะหน่อยก็ดี นี่นะครับ ตัดเลยตัดครึ่งนึงด้วยก็ได้ตัดครึ่งนึงเนี่ยตัดอย่างนี้ด้วยก็ได้ครับ เราอย่าไว้เยอะเอาไว้ สี่ใบพอต่อก้าน นี่นะสำหรับผมนะนี่วิธีผมนะวิธีคนอื่นผมไม่รู้นะแล้วก็แต่งให้สวย อ่าการเชื้อรา แล้วก็ลองดูกาบ ถ้าเป็นสี่ใบอย่างนี้ถ้าเรารู้สึกว่าอุ้ยใบมันเยอะเกินไปแล้วมันจะคายน้ำเยอะ ตัดออกอีก สามต้น สามต้นแล้วก็กรุบต้องเป็นอย่างนี้ รากที่ออกมาตัดทิ้งหมดเลย ไม่ต้องเหลือครับเพราะว่าลงถ้าลงอบเราดีเนี่ยยังไงก็รอดนี่นะครับ โอเคนี่อันนี้คือสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์แบบเลย นี่ไซส์ที่ผมจะขายในเดือนกรกฎาคม คืออันนี้นะครับ อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูแรงดันกัน นี่ครับไปดูโรงอบกัน
One hour later.
ครับก็ตอนนี้ก็คัดได้สี่หน่อนะครับเลยว่าจะมาลองชำให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเข้ากระโจมใหม่กันนะครับ อ่าขั้นแรกนะครับก็เตรียมถุง ให้ขนาดพอดีพอดีกับต้นนะครับแล้วก็ใส่ดินรอง ก้นถุงไว้ก่อน อ่านะครับเดี๋ยวใส่ใส่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ อ่า อ่าขั้นแรกคือกระแทกหน่อยนึงด้วย นั่นแหละครับอ่า อ่าแล้วก็เอานอนั่นแหละครับปักไปเลย นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่าเห็นครับเห็น อ่า เวลาใส่ดินนี่คือใส่พอดีเกือบยอดนะครับไม่ถึงยอดอ่า อ่านี่นะครับอ่าเสร็จแล้วกระแทกเลย นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดินเพิ่มหน่อยนึง อ่า เรียบร้อยกระแทก เรียบร้อยครับ แค่นี้ แค่นี้คือเสร็จนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไปใส่ลงพอเลยเอาเขียนแล้วเอาเอาเอาสักต้นก่อนกันนะไปใส่เขาดูก่อน นี่นะครับอันนี้คือแบบละเอียดเลยนะครับ อ่าจะดูครับให้มั่นใจนะครับว่าวิธีของผมเนี่ยคือรอดแน่ๆแล้วก็มีของให้ลูกค้าทันนะครับแต่ก็งวดนี้ผมบอกแล้วว่า เดือนเอ่อกรกฎาคมอ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวเข้าไปดูโรงกัน เข้าได้ไหม นี่นะครับ อ่า นี่คือโรงใหม่ของผมนะครับโรงเพาะใหม่ของผม เตียนมันยังไม่มีต้นสักต้นนี่นะครับอ่าเดี๋ยววางนู้นเลยครับ วางหัวมุมเลย อ่า นี่นะครับสำหรับที่ไอ้โรงเนี้ยเป็นโรงที่ อี พี ที่แล้วที่ผมลงไปแล้วมี หลายๆท่านมาวางมัดจำไว้นะครับก็เลยว่าได้ตังค์จากตรงนั้นแหละเอามาทำอีกหนึ่งโรง อันนี้นะครับคือทำใหม่หมดเลย วางอ่ะวางเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการวางก่อนของผมจะละเอียดมาก วางเสร็จแล้ววักน้ำใส่ด้วยครับ ไม่ใช่แค่อยู่ในน้ำนะเราต้องวักขึ้นด้วย อ่าใช่แค่นั้นแหละครับ แล้วก็จับต้นตั้งให้ตรงหน่อยนึง นะครับใช่ แค่นี้คือจบแล้วก็ แล้วก็ลองสังเกตพยางค์ผมนะนี่เดี๋ยวสังเกตข้างหลังดู อ่าสังเกตไหมว่าในโรงเพาะผมเนี่ยที่ผมศึกษามาเนี่ย จะไม่มีพื้นดินเลย จะปูด้วยผ้าใบหมดเลย นะครับผ้าใบหมดเลย แล้วก็ตรงกลางเนี่ยปกติเขาก็เป็นพื้นดินได้ไหมผมปูผ้าใบหมดเลยแล้วอิฐวาง สาเหตุมันมีวิธีอยู่สาเหตุคือ ผมทำอย่างเงี้ยเชื้อรามเกิดเยอะ เชื้อราเนี่ยมันเกิดจากใบไม้แห้งหญ้าหญ้าที่ขึ้นแห้ง หรือเศษอะไรเงี้ยผมก็ตัดปัญหาเลยผมยอมเสีย เออเขาเรียกว่าเสียค่าทำกระโจมมากหน่อยโดยเอาผ้าใบในปูให้หมด จากนั้น จะไม่มี จะไม่มีของแห้งที่ตายแล้วแล้วก็ ต้นต้นที่เราชันอย่างเงี้ย ประมาณสองวันผมจะเข้าดูทีนึง ถ้าเกิดสีน้ำตาลหน่อยๆผมตัดทิ้งหมดเลย จากนั้นจะไม่มีราแล้วครับอ่าอันนี้คือวิธีการเพาะผมนะ ซึ่ง ก็ไม่ต้องใช้ยาเชื้อราหรือยาฆ่าแมลงเด็ดขาด คือใช้ไม่ได้ด้วยนะเพราะใช้ปุ๊บเนี่ย โรงมันร้อนถ้าฉีดยาเชื้อรายาฆ่าแมลงอัดเข้าไปปุ๊บเซ็ตต้นเราไหม้แน่นอนอันนี้ผมบอกไว้นะอันนี้คืออย่าอย่าลอง อ่าเดี๋ยวออกก่อนนะครับหายใจยังไม่ออกกัน อยู่กันสองคนด้วยแทบตายนะมันปิดแล้วไม่มีอากาศหายใจ อ่า นี่นะครับก็ข้างในส่วนมากคือเติมน้ำไปหน่อยนึงแล้วก็ ไม่ต้องอ่าเหียพี่นะครับครับคลิปนี้ก็ไม่มีครับนอกจากจะมาบอกวิธี การทำของผมแล้วก็จะมาบอกว่าระยะเวลาเนี่ยคือ เดือนกรกฎาคมแล้วนะถึงจะได้ของจากผมนะเพราะว่าตอนนี้ มาจำไว้หมดแล้วครึ่งปีได้ ครับคลิปนี้ไม่มีแล้วครับนอกจากจะ มาโชว์วิธีการคัดหน่อ ที่ถูกวิธีให้นะครับแล้วก็ ต้นเหมือนเดิม ต้นละสองร้อยบาทร้อยห้าสิบไปร้อยห้าสิบต้นขึ้นไปต้นละร้อยห้าสิบบาทแล้วผมก็แถมตัวผู้ ท่านละสิบต้น ขึ้นไปนะถ้าสั่งเยอะครับคลิปนี้มีนะครับนอกจาก จะจะจะมาบอกอย่างนี้ครับแล้วก็ถ้ามีพลาดไปก็ขออภัยด้วยครับ